สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและราคาราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบสอง มีนาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้รักษาระดับต่อจากวันนี้ เงินบาทเคลื่อนไหวที่บริเวณ สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ Gold spot ปรับตัวขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าแตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า สี่ เดือน รวมถึงแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย จากความกังวลมาตรการภาษีศุลกากรของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลก ซึ่งล่าสุดนะคะประกาศเพิ่มการเรียกเก็บภาษีนำเข้าอลู เหล็กและอลูมิเนียมจากแคนาดาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบโต้แคนาดาที่ประกาศเรียกเก็บภาษีกระแสไฟฟ้าสหรัฐอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีผลบังคับใช้ช่วงเช้าวันพุธที่ สิบสอง มีนาคมนี้ โดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะ ทองคำสปอตเคลื่อนไหวที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยสิบแปดจุดเจ็ดสามห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์สามจุดสี่หนึ่งเจ็ด จุด ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทองเพิ่ม สามจุดสี่ห้า ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยเก้าสิบห้าจุดสอง ตัน ขณะที่นักลงทุนนะคะจับตาการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่จะเปิดเผยในวันนี้ เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป ราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ทั้งนี้ต้องระมัดระวังความผันผวนของราคาระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยสิบสี่ ดอลลาร์และ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยห้า ดอลลาร์และ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์และ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ตามลำดับ ด้านแนวต้านแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์และ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ สองพันเก้าร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์และ สองพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ดอลลาร์ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบสอง มีนาคมปี สองห้าหกแปด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้ง ราคาครั้งที่สองปรับบวกขึ้นมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ ห้าสิบ บาท
แม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ